โรคภูมิแพ้ตัวเอง หรือโรคพุ่มพวง มีอักษรย่อว่า เอส แอล อี ปัจจุบันนี้ในประเทศไทยอ่ะมีคนป่วยอ่ะเป็นโรคพุ่มพวงหรือโรคภูมิแพ้ตัวเองอ่ะ เยอะค่อนข้างเยอะ บางคนก็อาการหนักถึงกับเสียชีวิต เออบางคนก็อาการหนักถึงกับเสียชีวิต แต่บางคนก็ เอ่ออาการดีขึ้น ได้ในระยะเวลาอันรวดเร็ว ซึ่งโรคภูมิแพ้ตัวเองเนี่ยมันไม่ใช่โรคที่เกิดจากเชื้อไวรัส เพราะฉะนั้นจึงไม่ใช่โรคติดต่อ อย่างคุณวินัยไกรบุตรเนี่ยก็เป็นโรคที่เกิดจากภูมิตัวเองอะทำลายผิวหนัง ภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันในร่างกายอะของคุณวินัยอะไปทำลายผิวหนัง ทีเนี้ยหมอรักษา ได้ หมอรักษาได้ไม่หายขาด ทำให้เป็นโรคเรื้อรังต้องหมดเงินหมดทองเยอะแยะเลย โรคภูมิแพ้ตัวเองเนี่ยจริงๆอ่ะเกิดจาก สภาพจิตใจและ นอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอ ต้นเหตุของโรคเนี้ยจริงๆคือหนึ่งอ่ะความเครียด หนึ่งนะความเครียด สองนอนน้อยสามอาจจะเป็นพันธุกรรมตกทอดมา เป็นไปได้ว่ามันอ่าคนในตระกูลน่ะ คนในตระกูลอาจจะมีคนป่วยเป็นโรคนี้ก็เลยทำให้ ได้รับพันธุกรรมแปลกๆตรงนี้มา โรคภูมิแพ้ตัวเองเนี่ยเป็นโรคที่รักษาไม่หายเมื่ออาการกำเริบเนี่ยก็อาจจะมีความรุนแรงแตกต่างกันบางคนก็เป็นหนักบางคนก็ถึงชีวิต โรคภูมิคุ้มกันน่ะมันคือโรคของวินัยไกรบุตรกับโรคพุ่มพวงเนี่ยมันเป็นโรคที่เกี่ยวระบบ ระบบภูมิคุ้มกันน่ะมันทำลายตัวเอง เริ่มระยะเริ่มแรกอ่ะจะมีผื่นขึ้นปวดตามข้อบางคนมีอาการรุนแรงนะพอโดนแดดแล้วผื่นขึ้นพบได้บ่อยในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายซึ่งตรงนี้มันจะเกี่ยวกับพันธุกรรมไงคือโรค SLE หรือโรคพุ่มพวงเนี่ยจะเจอในผู้หญิงได้มากกว่า อาการที่บ่งชี้ก็คือมีอาการอ่อนเพลียเป็นไข้อ่อนเพลียมีผื่นขึ้น มีอาการปวดข้อผมร่วงมีแผลในปาก โรคภูมิแพ้ตัวเองหรือโรค SLE ย่อมาจาก Systemic Lupus Erythematosus นะคะ ซึ่ง ลูปัสเนี่ยมันแปลว่าภูมิคุ้มกันอะ Systemic ก็คือระบบอะ Systemic Lupus Erythematosus เนี่ยก็คือมัน อี อี อ่า Erythematosus ก็คือมันทำลายตัวเองอะ Systemic Lupus ก็คือระบบภูมิคุ้มกันมัน Erythematosus คือมันทำลายตัวเอง ซึ่งเมื่อระบบภูมิคุ้มกันของเราอ่ะ เมื่อระบบภูมิคุ้มกันของเราอ่ะหันมาทำลายตัวเองเนี่ย มันก็เกิดทำให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกายทั้ง ข้ออักเสบ ถ้ามันไปอักเสบที่หัวเข่าก็จะมีอาการปวดหัวเข่า ปกติโรคนี้สามารถตรวจได้จากการเจาะเลือดตรวจ เพื่อดูว่าในเลือดมีโปรตีนชนิดหนึ่งไหม ถ้าในเลือดน่ะมันมีโปรตีนที่ทำลายตนเองก็คือเป็น ก็คือคนที่ป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ผิวหนังเนี่ย สามารถสังเกตได้หนึ่งอ่ะ เจาะเลือดตรวจ สองดูจาก อาการ อาการที่มันกำเริบ ดูจากอาการบ่งโรค แล้วก็ดูจากประวัติทางพันธุกรรม แล้วก็คนที่ป่วยเป็นโรคนี้ไม่ควรฉีดวัคซีน เพราะว่าหลายคนเนี่ยที่ป่วยเป็นโรคพุ่มพวงอ่ะ พอไปฉีดวัคซีนเนี่ย อาการกำเริบหนักบางคนก็เสียชีวิตเลย โรคพุ่มพวงเนี่ยจะมีอาการบ่งโรคก็คือจะมีผื่นขึ้นหน้า ลักษณะผื่นเนี่ยจะเป็นเหมือนรูปผีเสื้อ จะขึ้นบริ จะมีผื่นขึ้นบริเวณแก้ม คล้ายๆผีเสื้อ ซึ่งโรค โรคภูมิแพ้ทำลายตัวเองเนี่ย มันก็จะส่งผลในหลายคนในหลายแบบอ่ะ บางคนมันก็โจมตีที่ระบบผิวหนัง บางคนก็โจมตีที่ระบบหัวใจหลอดเลือด ระบบประสาท โรคเนี้ยจะมีอาการนะคือหนึ่ง อ่า ผมร่วง มีอาการเจ็บข้อ ปวดข้อนิ้ว ปวด จะมีอาการปวดข้อ อาการรุนแรงอ่ะ มันต่างกัน บางคนก็รุนแรงถึงเสียชีวิตจากการไตอักเสบ การวินิจฉัยโรคก็หนึ่งอ่ะ ตรวจเลือด สองดูความผิดปกติที่ผิวหนังหนึ่ง คนที่เป็นรุนแรงเนี่ยจะมีผื่นขึ้นใบหน้า คนที่เป็นแบบรุนแรงจะมีผื่นขึ้นใบหน้าลักษณะเหมือนผีเสื้อ ผื่นผิวหนังที่เรียกว่าผื่นดีสคอยพบได้บ่อยบริเวณใบหน้าใบหูลำตัว มีอาการแพ้แดด เมื่อโดนแดดเนี่ยจะมีอาการแพ้อย่างรุนแรง ข้ออักเสบมีแผลในปาก เจอโปรตีนในปัสสาวะ หรือ เอ่อ มีอาการชัก เยื่อหุ้มปอดหรือเยื่อหุ้มสมอง เยื่อหุ้มหัวใจมีอาการอักเสบ มีอาการเม็ดเลือดขาวต่ำ เกล็ดเลือดต่ำ สิบ ตรวจพบ anti-nuclear antibody ก็คือตรวจพบ แอนติบอดีในเลือดในปริมาณสูง เพราะว่าคนที่เป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองเนี่ย เม็ดเลือดขาวจะผลิตออกมาค่อนข้างสูง แล้วก็ตรวจพบแอนติบอดีต่อ ดี เอ็น เอ หรือการตรวจพบแอนตี้ฟอสโฟไลปิดแอนติบอดีหรือการตรวจเลือดพบว่าผลผลบวกปลอมต่อการตรวจซิฟิลิส เนื่องจากโรค SLE เนี่ย มันจะเป็นโรคที่ทำให้ร่างกายหลั่งภูมิคุ้มกันมากจนเกินไป ทีเนี้ยพอไปตรวจหาโรคเอดส์โรคซิฟิลิสเนี่ยจะพบว่าในเลือดเนี่ยมีสารพันธุกรรมหรือสารสารบางตัวที่มันสูงมากเกินไป ก็คือตรวจพบแอนตี้ฟอสโฟไลปิดเนี่ยสูงมากจนเกินไป ผู้ป่วยเนี่ยควรทำความเข้าใจกับกลไกการเกิดโรค สิ่งสำคัญเนี่ยที่ควรระวังก็คือหนึ่งทำจิตใจให้สงบไม่เครียด สองเนี่ยควรจะนอนให้มาก ควรจะพักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกาย รับประทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะและครบหมู่ ควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์หลีกเลี่ยงการโดนแสงแดด ควรใช้และควรใช้ครีมกันแดดที่มีค่า เอส พี เอฟ สามสิบ ขึ้น หลีกเลี่ยงบริเวณที่ผู้คนหนาแน่น ไม่ควรตั้งครรภ์หรือในขณะ หรือควรดูแลร่างกายตัวเองให้ดี ถ้าเป็นคนที่ป่วยเป็นโรคเนี้ย ถ้าคนที่ป่วยเป็นโรคเนี้ย ถ้าตั้งครรภ์น่ะ ก็เสี่ยงแท้งได้ง่ายไง แต่ว่าถ้าไม่ได้เป็น แต่ว่าถ้าคุมอาการอยู่หรืออาการของโรคเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้กำเริบเลยอ่ะ ก็แสดงว่าไม่เป็นแล้วนะ คือคนที่ป่วยเป็นโรคเนี้ย อาการมันจะมีสองระดับอ่ะ ก็คือเป็นหนักกับว่าเป็นน้อย ถ้าพวกที่เป็นน้อยเนี่ย ก็คือถ้าดูแลร่างกายตัวเองดี มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร หากเกิดอาการผิดปกติ คือมีไข้ มีอาการโรคกำเริบเนี่ย ก็คืออาการของคนที่ป่วยเป็นโรคเนี้ย และโรคมันกำเริบก็คือจะตัวร้อนเป็นไข้ อ่อนเพลียมีผื่นขึ้น ปวดตามข้อเข่า ปวดข้อ ปวดข้อเข่า ปวดข้อแขน ปวดข้อเข่า ปวดข้อ ปวดข้อนิ้วมือ ที่สำคัญคนป่วยเป็นโรคพุ่มพวงเนี่ยจะผมร่วงเยอะ มีแผลในปากผมร่วงเยอะ ปวดตามข้อกระดูก ควรปรึกษาแพทย์ แล้วก็ติดตามอาการอย่างสม่ำเสมอ เนื่อง เนื่องจากโรคนี้จะกำเริบ สามารถกำเริบได้อย่างรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ จริงๆโรคเนี้ยบางคนเป็นมายี่สิบกว่าปีก็อยู่ได้แบบชิวๆนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะมันเป็นที่จริงๆอ่ะโรคภูมิแพ้เนี่ยมันเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองมันเป็นมันเป็นที่ว่าคือร่างกายอ่ะมันส่งสัญญาณว่าหนึ่งอ่ะคนที่ป่วยเป็นโรคเอ่อคนที่ป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองหรือโรคพุ่มพวงเนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่ร่างกายอ่ะส่งส่งสัญญาณนะว่ากิจกรรมกิจกรรมบางอย่างในร่างกายอ่ะมันผิดปกติเหมือนกับว่าคุณอ่ะใช้ชีวิตมากคุณใช้ชีวิตน่ะมากจนเกินไปนั่นก็คือหนึ่งอ่ะคุณอาจจะแบบเอ่อนอนน้อยกินเหล้าพักผ่อนน้อยนอนน้อยกินเหล้าจัดแล้วก็คนที่ป่วยเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองเนี่ยบางทีอ่ะถ้าอาการของเขากำเริบหนักๆเนี่ยมันก็อาจจะเสียเสียชีวิตกระทันหันได้เพราะว่าคือร่างกายของคนคนนั้นเนี่ยอาจจะไม่ไม่สามารถที่จะปรับตัวไม่สามารถที่จะปรับตัวให้คือคนที่ป่วยเป็นโรคพุ่มพวงอ่ะถ้าเขาสามารถปรับปรับตัวได้อ่ะสามารถปรับตัวได้ก็สามารถอยู่ได้จนแก่นะเพราะว่าคนที่ป่วยเป็นโรคเนี้ยมันสามารถอาการรุนแรงได้หรืออาการเบาได้คนที่ป่วยเป็นโรคพุ่มพวงสามารถอาการรุนแรงก็ได้หรืออาการเบาก็ได้เป็นที่กลไกของร่างกายอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วโรคพุ่มพวงเกิดจากความเครียดความวิตกกังวลนอนน้อยกินอาหารที่ไม่เป็นประโยชน์นอนน้อยทานอาหารที่ไม่เป็นประโยชน์แล้วก็การนอนน้อยการทานอาหารที่ไม่เป็นประโยชน์มันทำให้อาการของโรคพุ่มพวงเนี่ยสามารถกำเริบได้คือผู้หญิงอ่ะที่ว่ามีความเครียดมากๆหลายคนอ่ะจะเป็นโรคพุ่มพวงแต่มันจะเป็นเป็นอยู่สองกลุ่มอ่ะคือหนึ่งอ่ะเครียดแล้วก็ป่วยเป็นโรคพุ่มพวงอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเครียดแล้วก็ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าคือจริงๆแล้วโรคซึมเศร้าเนี่ยมันเป็นมันก็เหมือนโรคพุ่มพวงนะคือโรคโรคซึมเศร้าเนี่ยมันเป็นที่พอเครียดมากๆเนี่ยสมองจะหลั่งสารตัวหนึ่งออกมาเมื่อมีความเครียดมากๆสมองจะหลั่งสารผิดปกติเมื่อคุณมีความเครียดเนี่ยสมองจะหลั่งสารออกมาแล้วสารตัวเนี้ยมันจะไปทำให้ร่างกายเนี่ยมันสารตัวเนี้ยมันเป็นสารแห่งความทุกข์อ่ะเมื่อมันหลั่งออกมาเนี่ยมันทำให้ร่างกายเนี่ยหมดอาลัยตายอยากแล้วก็สารตัวเนี้ยมันเป็นสารแห่งความทุกข์เมื่อมันหลั่งออกมามากผิดปกติมันก็อาจจะทำให้สมองพิการทำให้สมองพิการแล้วก็ทำให้เกิดความทุกข์คือเอ๋กำลังมองอยู่สองกลุ่มนะคือหนึ่ง เอ่อคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะส่วนใหญ่อ่ะเขาก็จะไม่เป็นโรคพุ่มพวง แล้วคนที่ป่วยเป็นโรคพุ่มพวงส่วนใหญ่อ่ะก็จะไม่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเพราะว่าเวลาคนคนนั้นเครียดมากๆอ่ะระบบภูมิคุ้มกันอ่ะมันจะทำลายตัวเองทำไมถึงตั้งชื่อว่าโรคพุ่มพวงก็เพราะว่าโรค SLE เนี่ยมันเป็นโรคที่ ฆ่าชีวิตอดีตนักร้องลูกทุ่งชื่อดังพุ่มพวงดวงจันทร์ซึ่งพุ่มพวงเนี่ยเขาทุกข์ใจมาก ทุกข์ใจเรื่องผัวทุกข์ใจมากผัวเจ้าชู้ คือไกรสอนเขาเป็นคนหน้าตาหล่ออ่ะเขาก็อ่าเจ้าชู้แล้วก็ทุกข์ใจเรื่องเรื่องอ่าหลายๆอย่างอ่ะเรื่องพฤติกรรมของสามีเรื่องญาติพี่น้องทีเนี้ยพุ่มพวงเนี่ยก็เข้ารักษาที่โรงพยาบาลแล้วช่วงที่เขาเข้ารักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยอาการเขาเริ่มดีขึ้นแต่ตอนนั้นพุ่มพวงเครียดมากเขาเครียดเรื่องเงินเพราะว่าไกรสอนเนี่ยเล่นพนันแล้วช่วงนั้นอ่ะพุ่มพวงเนี่ยเงินอ่ะขาดมือทีเนี้ยความที่ว่าเมื่อก่อนอ่ะพุ่มพวงอ่ะแข็งแรงเขาก็อดหลับอดนอนเพราะว่าอาชีพนักร้องอ่ะมันไม่ค่อยได้หลับมันไม่ค่อยได้นอนตีสองตีสามยังยังต้องเดินสายอ่ะไปเหมือนคืนนึงอ่ะในคืนนึงอ่ะสามารถวิ่งสายร้องเพลงได้ห้าที่หกที่ไปนอนอีกทีหนึ่งก็ตอนเช้าซึ่งพักผ่อนไม่เพียงพอคนเราวันหนึ่งควรนอนประมาณแปดชั่วโมงเจ็ดถึงแปดชั่วโมงทีเนี้ยพุ่มพวงอ่ะวันหนึ่งเขานอนเขานอนไม่ถึงสี่ชั่วโมงด้วยซ้ำไปเพราะเหมือนกับว่าอาจจะหลับไปได้สี่ชั่วโมงก็ต้องตื่นมาทำนู่นทำนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยคือหนึ่งอ่ะพุ่มพวงนอนน้อยสองอ่ะหนึ่งเลยนะนอนน้อยสองอ่ะเครียดเครียดเรื่องครอบครัวทุกข์ใจหลายๆอย่าง มันก็เลยส่งผลให้พุ่มพวงเนี่ยอ่าป่วยเป็นโรคนี้โดยที่หมออ่ะไม่รู้ว่า ตอนแรกหมอก็ไม่รู้ว่าพุ่มพวงเป็นอะไรแต่ที่เพราะว่าตอนนั้นอ่ะคือคนไทยยังไม่รู้จักกับโรคพุ่มพวงเท่าไหร่ คนไทยยังไม่รู้จักกับโรคพุ่มพวง ทีเนี้ยตอนที่พุ่มพวงป่วยหนักๆเนี่ยคนไทยถึงเริ่มรู้จักแล้วเพราะหมอบางคนก็ไม่รู้นะว่าโรคพุ่มพวงคืออะไรเพราะว่ามันเป็นเป็นโรคใหม่อยู่แต่คนคนสมัยก่อนเขาจะเรียกโรคนี้ว่าโรคตรอมใจตายก็คืออยู่ดีๆหลับแล้วก็ตายไปเลยคือคนที่ป่วยเป็นโรคเนี้ยบางทีอ่ะหลับแล้วก็ตายไปเลยอ่ะหลับแล้วก็ตายไปเลยเพราะเรียกว่าโรคโรคตรอมใจตายพอหลับแล้วก็ตายไปเลยเพราะว่าเอ่ออวัยวะในร่างกายมันเกิดการอักเสบอย่างรุนแรงทำให้มีอาการปวดเข่ารุนแรงปวดข้อนิ้วปวดข้อขาแล้วก็ไตล้มเหลวแล้วก็ไตอักเสบแล้วก็ถ้าไตอักเสบเนี่ยก็คือจะมีเลือดออกในไตแล้วก็ถ้าถ้าระบบ หัวใจมีการอักเสบก็จะทำให้หัวใจหยุดเต้นเพราะว่าดาราที่ป่วยเป็นโรคเนี้ยแล้วหัวใจหยุดเต้นกระทันหันก็มีถามว่าทำไมลูกคนรวยอ่ะ เออทำไมลูกคนรวย ถึงป่วยเป็นโรคนี้ก็เพราะว่าเขาเครียดเรื่องที่บ้านล้มละลาย คือลูกคนรวยบางคนเนี่ยยอมรับไม่ได้อะว่าเอ่อที่บ้านล้มละลายก็ป่วยเป็นโรคนี้ จริงๆแล้วอะ ถ้ามองอีกแง่หนึ่งอะพวกเนี้ยมันล้มบนฟูกเหมือนกับว่าก่อนที่ธนาคารก่อนที่ศาลอะ เอ่อจะประกาศล้มละลายและให้ธนาคารมายึดทรัพย์พวกที่ดินอะไรพวกเนี้ย พวก เงินน่ะมันขนเงินไปมันขนเงินไปฝากแบงก์สวิสขนเงินไปฝากที่ติมอร์เลสเต้หมดแล้วแต่ทรัพย์สินที่ธนาคารยึดก็จะเป็นพวกที่ดินเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือคือคนเราอ่ะถ้าถ้าป่วยเป็นโรคพุ่มพวงเนี่ยมันเป็นภาพสะท้อนไงว่าคนคนนั้นเนี่ยอาจจะมีเรื่องเครียดอาจจะมีเรื่องเครียดแล้วก็เครียดมานานเป็นเดือนพออาการเครียดมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้ป่วย เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ป่วยเป็นโรคพุ่มพวงเนี่ย ควรจะเข้าทางศาสนาเพื่อสงบจิตสงบใจรักษาจิตรักษาใจ ตอนเอ๋อายุยี่สิบห้าเอ๋เคยป่วยเป็นโรคพุ่มพวงอยู่ประมาณเดือนหนึ่งนะซึ่งหมอเขาตรวจเจอตั้งแต่ระยะแรกๆอ่ะหมอเขาบอกว่าคุณเพิ่งเริ่มเป็น เขาบอกว่าเราอ่ะเพิ่งเริ่มเป็นเพราะว่าเรามีผื่นขึ้นเราก็ไปหาหมอเพราะเราผื่นขึ้นตอนที่เราผื่นขึ้นเนี่ยหมอเขามีอาการถามถามหลายอย่างเขาถามว่าเราปวดเราปวดกระดูกไหมเราปวดหลังไหมปวดเข่าไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถามหลายๆอย่างอ่ะเขาก็เลยสรุปว่าเป็นโรคพุ่มพวงโดยที่ว่ายังไม่ได้เจาะเลือดตรวจหมอเขาบอกว่าเราอ่ะเป็นโรคพุ่มพวงอาการเริ่มต้น หมอเขาบอกว่าเราเป็นโรคพุ่มพวงอาการเพิ่งเริ่มจะเป็นเพราะเรายังเดินได้ เรามีอาการหนึ่งอ่ะที่หมอเขาบอกว่าเราน่าจะเป็นโรคพุ่มพวงคือหนึ่ง เอ่อเราบอกหมอว่าเราอ่ะผมร่วงแล้วเรามีผื่นขึ้น แต่เรายังเดินได้เรามีอาการปวดปวดเข่าบ้างทีเนี้ยหมอเขาบอกว่าอาการมันคล้ายๆจะเป็นพุ่มพวงนะเพราะว่าคนที่ป่วยเป็นโรคพุ่มพวงเนี่ยเขาจะเริ่มมีผื่นขึ้นและจะเป็นผื่นรูปผีเสื้อ จะเป็นผื่นขึ้นหน้า เวลาโดนแดดจัดๆอ่ะบางทีก็ผื่นขึ้นเต็มตัวเพราะว่าคือคนที่ป่วยเป็นโรคพุ่มพวงเนี่ยมันเหมือนกับว่าภูมิคุ้มกันในร่างกายมันเริ่มแปรปรวน คือระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายมันแปรปรวนที่มันแปรปรวนก็เกิดจากหนึ่งเนี่ยแหละเครียดสองนอนน้อย ซึ่งคนที่ป่วยเป็นโรคพุ่มพวงเนี่ยบางทีจะไม่รู้ตัวเหมือนคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะ คนที่ป่วยเป็นโรคพุ่มพวงส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้ตัว แต่คนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยส่วนใหญ่จะรู้ตัวเพราะว่าพวกเนี้ยจะมีความคิด อยากจะทำร้ายตัวเอง เอ่อ คนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะ มันจะมีความคิดอยากจะทำร้ายร่างกายตัวเอง อยากจะฆ่าตัวตายอะไรแบบเนี้ย คนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าบางทีมันก็ไม่รู้ตัว คนที่ป่วยเป็นโรคพุ่มพวงบางที คือคนที่ป่วยเป็นโรคพุ่มพวงบางทีก็ไม่รู้ตัว คนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้าบางทีก็ไม่รู้ตัว แม้แต่คนที่ป่วยเป็นมะเร็งบางทีก็ไม่รู้ตัว ถ้าไม่ไปหาหมอตรวจก็ไม่รู้ เพราะว่าก้อนมะเร็งอ่ะมันขึ้นแค่นิดเดียว คือบางคนเนี่ยกลัวเป็นมะเร็งมากจับนมทุกวันเลย ทีเนี้ยไปเจอก้อนอะไรเล็กๆเนี่ยหมอก็บอกว่าไม่ต้องผ่าก็ได้ มันเป็น มันเป็นเนื้องอก มันเป็นเนื้องอกขนาดแค่สามมิล เป็นเนื้องอกขนาดแค่สามมิล ไม่ต้องผ่าออกก็ได้ มันไม่ใช่ มันเป็นเนื้องอกที่เป็นพวกก้อนไขมันน่ะ มันเป็นเนื้องอกที่เป็นพวกก้อนไขมัน มันไม่ได้อันตรายอะไร มันเป็นเนื้องอก มันไม่ใช่เนื้อร้าย แต่ว่าพอไปผ่าแล้วเนี่ย มันก็กลับมาเป็นอีกนะ มันเพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งอ่ะ คือคนคนนั้นอ่ะ เขาเป็นโรคเครียดสะสม สาเหตุที่เขาป่วยอ่ะ เพราะว่าหนึ่ง หนึ่งอ่ะ เป็นโรคเครียดสะสม สองเนี่ย มันไม่ได้เป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสนะ มันเป็นที่ว่าต่อมไขมันบริเวณนมอ่ะ มันทำงานผิดปกติ มันก็เลยทำให้ก้อนไขมัน ก้อนไขมันที่เกิดขึ้น ก้อนไขมันที่เกิดขึ้น อ่า ไอตัวก้อนไขมันเนี่ย บางคนอ่ะจะมีก้อนไขมันขึ้นที่แขน บางคนจะเป็นก้อนไขมันเล็กๆที่ขา บางคนจะเป็นก้อนไขมันเล็กๆในนม ซึ่งหมอบอกว่าคุณเป็นก้อนไขมันเล็กๆที่นม มันไม่ใช่มะเร็งแต่มันเป็นก้อนไขมัน แต่ก็ผ่า พอผ่าไปมันก็กลับมากลับมาเป็นอีก เพราะอะไร เพราะว่าคือตัว ตัว ตัวก้อนไขมันเนี่ย คือมันเป็นตัวฟ้องอะว่าคุณอะเครียด คือคน คนที่ คนที่เครียด คนที่เครียดและพักผ่อนน้อยเนี่ย สามารถทำให้เป็นโรคพุ่มพวง โรคเนื้องอก โรค โรคซึมเศร้า คนที่เครียดเนี่ยจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้า โรคมะเร็ง คนที่เครียดมากๆเนี่ยนะ สังเกตดูคนที่เครียดมากๆเนี่ยจะป่วยเป็นโรคมะเร็งสมอง หรืออย่างบางคนเนี่ยก็ป่วยเป็นโรค อ่า โรคที่สมอง สมองมันทำงานผิดปกติ แล้วพอเป็นหนักๆเข้าเนี่ยก็กลายเป็นนั่งรถเข็น ก็คือว่าเป็นโรคที่เกิดจากสมองอะผิดปกติ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ป่วย คนที่ป่วยเป็นโรคที่เกี่ยวกับพวกโรค โรคที่เกี่ยวกับความเครียดอะ โรคที่เกี่ยวกับ เอ่อ อย่างวินัยไกรบุตรเนี่ยก็เป็นโรคที่เกิดจากภูมิแพ้ตัวเองทำลายผิวหนัง ภูมิแพ้ของเขาอะทำลายผิวหนัง เพราะฉะนั้นเนี่ยคือต้นเหตุของโรคภัยไข้เจ็บเนี่ย ก็คือความเครียดหนึ่งอ่ะความเครียดสองนอนน้อย เครียดหนึ่งเครียดสองนอนน้อยสามเนี่ยทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์สี่เนี่ยใช้ชีวิตจับจดไม่ออกกำลังกายไม่ไปสูดอากาศบริสุทธิ์อยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆที่ฝุ่นเยอะเครียดมีมลภาวะอย่างบางคนเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยอาการโรคเนี่ยไม่เป็นเลยแต่พอมาทำงานในกรุงเทพเนี่ยเป็นภูมิแพ้แต่ตอนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไม่เป็นภูมิแพ้ตอนอยู่ต่างจังหวัดไม่เป็นภูมิแพ้พอมาทำงานอยู่ในกรุงเทพเนี่ยอาการภูมิแพ้กำเริบมีอาการฟึดฟึดฟัดฟัดเป็นอาการทางด้านโรคภูมิแพ้นั่นก็เกิดจากการที่ว่าตอนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยไม่เคยเจอควันเหม็นๆแต่พอมาทำงานในกรุงเทพเนี่ยเจอควันรถเจอมลพิษมันก็เลยทำให้สภาพร่างกายเนี่ยอ่อนแอลง จนทำให้เป็นภูมิแพ้ระบบหายใจ ซึ่งโรคภูมิแพ้ระบบหายใจเนี่ยก็สามารถรักษาให้หายขาดได้นะคือหมอเขาจะมีวิธีการรักษาแต่ว่ามันใช้เงินเยอะแล้วก็รักษายาก บางทีอ่ะพอรักษาเสร็จแล้วเนี่ยอาการก็หายไปหลายปีแต่พอ อาการอาการอ่ะพอรักษาแล้วเนี่ยอาการอ่ะไม่กำเริบไงแต่มันก็อาจจะกำเริบกลับมาเป็นได้อีกได้คือโรคเนี้ยมันเหมือนกับว่าถ้าภูมิคุ้มกันในร่างกายอ่ะเกิดมีความรวนเมื่อไหร่เนี่ยก็สามารถเป็นได้คือเอ๋เห็นบางคนอ่ะเขาเป็นโรคภูมิแพ้หายใจแล้วแม่เนี่ยพาไปรักษาที่โรงพยาบาลราชวิถีหมอเขาก็รักษาจนอาการดีขึ้นจนหายนะแต่พอมีความเครียดก็กลับมากำเริบอีก เออพอมีความเครียดอาการก็กำเริบอีกแต่ตอนที่รักษาหายเนี่ยก็คือหนึ่งอ่ะหนึ่งอ่ะมีกำลังใจสองเนี่ยหมอเขาฉีดยาให้หมอเขาฉีดยาให้อาการมันก็เลยดีขึ้นเพราะว่าคนที่ป่วยเป็นโรคเนี้ยบางทีไปหาหมออ่ะหมอเขาจะจะฉีดยาให้ฉีดยาบางตัวให้อ่ะพอฉีดให้แล้วเนี่ยก็ไอ้ยาตัวเนี้ยพอพอได้รับเข้าไปอ่ะมันก็ทำให้อ่ามันเหมือนเป็นยาที่แบบไปทำให้ให้ภูมิคุ้มกันทำงานลดลงอ่ะเพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันมันทำงานรวนไงเม็ดเลือดขาวผลิตมากเกินปกติทีเนี้ยหมอเขาก็จะให้ยา ยากดภูมิพอได้รับยากดภูมิไปอ่ะไอ้พวกผื่นอ่ะมันก็น้อยลงหรือบางทีหมอเขาก็ฉีดเลยซึ่งโรคเนี้ยคือเอ๋อะศึกษาคือเอ๋อะศึกษาเรื่องโรคพวกเนี้ยมาตั้งนานแล้วนะเพราะว่าเราเป็นไงแต่ตอนที่เอ๋เป็นเนี่ยหมอเขาเคยพูดนะว่าคือเราอะเป็นระยะเริ่มต้นถ้าเราเป็นหนักๆเราอาจจะตายได้แต่ทีเนี้ยตอนที่เอ๋เป็นหนักๆเนี่ยเราก็ไม่รู้นะว่าเราตายไปหรือยังคือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งอะที่ว่าอาการหนักมากคือผมร่วงครึ่งหัวเลยอะแล้วก็อ่อนเพลีย กินอะไรไม่ลงเลยช่วงนั้นที่ที่มีอาการช่วงนั้นนะที่อาการหนักๆอะก็คือกินข้าวไม่ลง ไม่มีแรงจะเดิน หนึ่งเลยนะ แรงจะเดินก็ไม่มี หนึ่งอะ แรงจะเดินก็ไม่มี สองอะ ผมร่วง สามอะกินข้าวไม่ลง ซึ่งอาการมันหนัก แต่ทีเนี้ยคือเอ๋อะจะฝันเห็นเจ้าแม่กวนอิม แล้วก็ฝันเห็นพระแม่สุรัตน์ เหมือนกับว่าท่านก็เอาน้ำมนต์นะมาพรมพรมพรมให้ เออ แล้วทีเนี้ยพอเอ๋อาการเริ่มดีขึ้นเนี่ย เราก็ อ่า ใส่บาตรทุกวันเลย ตอนเช้าเนี่ยจะไป จะไปวัดนะ หนึ่งอ่ะไปซื้อกับข้าว สองก็ใส่บาตร ทำแบบเนี้ยอยู่ทุกวันเลยเป็นเดือนอ่ะ คือใส่บาตรทุกวันเลย ก็เจอ เจอ เจอเนี่ยช่วงนั้นนะ ที่ ที่ใส่บาตรทุกวันอ่ะ ช่วงนั้นอ่ะ เจอ เจอเปรต มันมาหาสองรอบ เป็น เป็น เป็นเปรตเนี่ยแหละ เหมือนเขามาขอส่วนบุญ เพราะว่าช่วงนั้นเราทำบุญบ่อย เขาก็เลยมาขอส่วนบุญ เป็นพวกเปรตที่ เอ่อ พวกเปรตเนี่ยมันจะชอบมาหาคนที่ชอบทำบุญอะ แต่ถ้าช่วงไหนเราไม่ได้ทำบุญเขาก็ไม่มาหา บางทีก็มาหาในฝันนะ เคยมาหาในฝัน บางทีก็มาปรากฏร่างให้เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรื่อง เรื่องโรคพุ่มพวงเนี่ย บางทีมันก็เป็นโรค เขาเรียกว่าเป็นโรคเวรโรคกรรม ส่วนหนึ่งมันก็เป็นโรคเวรโรคกรรม แล้วอาการเนี่ยบางทีอ่ะ ถ้า ถ้าให้พูดจริงๆอ่ะ คนที่ป่วยเป็นโรคเนี้ย ถ้าร่างกายเขาฟื้นตัวได้อ่ะ เขาก็ฟื้นได้นะ แต่ว่าคนที่ป่วยเป็นโรคพุ่มพวงเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เสียชีวิตนะ เออ แต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งก็รอด เพราะว่าบางทีโรคเนี้ยมันจะเป็นลักษณะเหมือนไหลตายอ่ะ บางทีหลับแล้วก็ตายไปเลย คนที่ป่วยเป็นโรคพุ่มพวงเนี่ยบางทีพอหลับปุ๊บก็ไหลแบบไหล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 ตายไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอาการ อาการของโรคเนี่ยมันก็ อยู่ที่ตัวเราอ่ะคุมตัวเอง เพราะว่าโรคพวกเนี้ย มันจะมีอาการฟ้อง เราต้องฟังตัวเราอ่ะต้องฟังเสียงของร่างกาย เออ เหมือนกับว่าถ้าเรานอนน้อยเราก็จะเบลอขอบตาดำ นอนน้อยขอบตาดำเบลอ หมายความว่าคนที่ป่วยเป็นโรคพุ่มพวงหนึ่งอ่ะ ห้ามนอน ห้ามนอนน้อย หนึ่ง ห้ามนอนน้อย สองอ่ะ ต้องพยายามนอนให้เยอะ เพราะว่าพอเรานอนเยอะเนี่ยร่างกายจะหลั่ง หลั่งฮอร์โมนปกติ พอร่างกายเราหลั่งฮอร์โมนปกติ ระบบภูมิคุ้มกันก็จะไม่รวน คนที่ป่วยเป็นโรคพุ่มพวงอ่ะ อันดับหนึ่งเลยห้าม ห้ามนอนน้อย สองเนี่ยต้องรู้จักปล่อยวางอย่าให้เครียด เพราะว่าคือสภาพร่างกายของแต่ละคนน่ะมันมีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคือคนที่ป่วยเป็นโรคพุ่มพวงเนี่ยบางทีอ่ะเวลา เวลาเขาเครียดจัดๆเนี่ยเขาก็จะมีผื่นขึ้น ส่วนคนที่ป่วยเป็นโรคซึมเศร้านั่นก็คือเวลาเขาเครียดจัดๆเนี่ยก็มีความคิดอยากจะฆ่าตัวตาย เพราะว่าสมองอ่ะมันหลั่งสารผิดปกติ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาพูดเท่านี้แหละค่ะ